อ๋อเล่นเกม เกมในมือถือ ใช้ด้วย อาจจะนั่งเล่นแต่ไม่ได้สัมผัสกันไหมสัมผัสกันไหม สวมหน้ากากไหมครับตอนนั้น
ตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ปีใหม่นะครับ มีผู้หญิงรายหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นคนที่นี่แหละ เขาไปทำมาหากินอยู่ที่กรุงเทพแล้วเขากลับมาเยี่ยมลูกในช่วงปีใหม่ นะครับแล้วก็ลูกเขาจะมีอยู่2คนนะครับ ลูกมี2คนเป็นลูกสาวคนลูกชายคนหนึ่ง ลูกชายอยู่ที่นี่ แต่ลูกสาวอยู่ที่ท่าตูมอยู่ที่ศรีมหาโพธิ์ ทั้งสองก็ได้คุกคีกันก็ได้มาวันเนื่องจากวันปีใหม่ก็ได้มาคุยกันพบปะสังสรรค์กัน เสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณแม่ก็กลับไปกรุงเทพแล้วมีอาการผิดปกติคุณแม่กลับไปกรุงเทพในวันที่7นะครับ แล้วก็มีอาการผิดปกติที่ ผิดปกติเลยที่ต้องไปหาหมอตรวจเลยคือวันที่12วันที่12คือเป็นระยะเวลา5วัน แล้วก็วันที่14รู้ผลทางโรงพยาบาลแจ้งว่าคุณเป็นติดเชื้อโควิด ทางคุณแม่ก็เลยส่งข่าวมาหาลูกที่นี่ ว่าให้เจ้าหน้าที่ที่นี่นำลูกไปตรวจ นะครับ ลูกสาวไปตรวจมาจากโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ที่304นะครับ ก็ไม่พบเชื้อ สำหรับลูกสาว แต่มีอีกเคสนึงคือในลูกชายเนี่ยซึ่งอาศัยอยู่ที่นี่ในเขตพื้นที่หมู่ที่4นะครับ อาศัยพื้นที่อยู่ในพื้นที่หมู่ที่4แล้วลูกชาย มา ก็ทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุข แล้วก็เจ้าหน้าที่อสม.แล้วก็ผู้นำฝ่ายปกครองเนี่ยก็ได้ช่วยกันนะครับ เอาเขาไปตรวจที่โรงพยาบาลเพาะเชื้อเมื่อวานนี้ แล้วก็เมื่อเช้านี้ทางโรงพยาบาลติดต่อมาบอกว่า น้องคนนี้ มีเชื้อโควิด ซึ่งเราก็ได้ประสานกับทางเจ้าที่ทุกฝ่ายนะครับแล้วก็รวมทั้งเจ้าของบ้าน ญาติของผู้ป่วยด้วย ว่าให้ขออนุญาตกักตัวผู้ป่วยคนนี้ก่อนกักตัวเอาไว้ก่อนรอเจ้าหน้าที่นะครับรอเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบข้อเท็จจริง แล้วก็ได้มีการเขียนไทม์ไลน์ขึ้นมาว่าหลังจากที่พบคุณแม่แล้ว น้องไปพบใครอีก มีใครมาหาวันที่เท่าไหร่ ซึ่งก็จะมีจำนวนในกลุ่มเด็กวัยรุ่นที่รักใคร่สนิทชิดเชื้อกันดีนะครับ ก็จะมีจำนวนถึง10กว่าคนนะครับ10กว่าคนก็วันนี้เราก็ได้ประสานทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขมาทำการตรวจแล้ว แล้วก็ตอนนี้อยู่ในช่วงกระบวนการที่เราจะจัดสรรกักตัว 14 วัน โดยเราได้รับความอนุเคราะห์จากทางอบต.เขาไม้แก้วนะครับเอื้อเฟื้อสถานที่ให้กับผู้ที่ถูกกักตัวทั้งหมด 14 ท่าน นะครับจริงๆแล้ว 14 ท่านเนี่ยอาจจะไม่มีใครเป็นเลย นะครับอาจจะไม่มีใครเป็นเลยเพราะอย่างปกติไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นก็น้องๆเขาก็ ปกติไม่มีอะไรครับอยากจะฝากบอกพี่น้องนะครับ ที่เคารพรักทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่ เขาไม้แก้วหรือว่าเป็นในพื้นที่ที่อื่นนะครับ ว่า การอย่าตก นะครับ ให้รักษาสุขภาพของตัวเองแล้วก็ให้รักษาสุขอนามัยนะครับ กินร้อนช้อนไข่ช้อนมัน แล้วก็ล้างมือให้สะอาดด้วยเจลอยู่เสมอๆเราก็สามารถที่จะอยู่ สู้กับโควิดได้
ประจำนะคะ ขันก็ขันของใครของมันนะคะ เราเตรียมเอาไว้ให้เนาะ